ตัวนี้มันหมายถึงเป็นเอ่อ
Streaming streaming มาใส่นี่ เสร็จปุ๊บก็มากดเริ่มบันทึก
มันเป็นโปรแกรมช่วยบันทึกแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ช่วยบันทึก แล้วก็ช่วยถ่ายทอดสดมาที่นี่
อืม
ใช่ ช่วยบันทึก นี่ก็สดไปด้วย อันนี้ก็จะบันทึกไปด้วย
แล้วที่ขึ้นโอเขียนหัวข้อมันตอนไหนตอนที่บันทึกเสร็จเหรอหรือว่าก่อนก่อน
หน้าจอเรา ใช่บันทึกบันทึกเสร็จก็ค่อยไปใส่
อ๋อ
แต่อันนี้ อันนี้พี่ค่อยแก้ อันนี้พี่ stream ไว้ แล้วค่อยส่งลิงก์ให้เด็กก็ได้สำหรับคนที่มัน
เดี๋ยวต้อง
อืม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มา มามามา นี่นี่ ทำเลยทำเลย ทีนี้ มองเห็นไหม เราจะเอาข้อมูล จากตรงนี้ มาใส่ ให้ตรงหัวข้อนี้ แค่นั้นเองชื่อประจำตัวชื่อนักเรียนชื่อผู้ปกครอง ชื่อผู้ปกครองชื่อรับเรียนความสัมพันธ์ ถึงใครก็มาหมดเลยบิดามารดาบิดามารดาเงินสดตรงนี้สองพันบาทโอนเข้าบัญชีใครดูเลขบัญชีที่มันให้มา ดูว่าชื่อ ชื่อบัญชีใครถ้าเป็นชื่อนักเรียน ครูบดินชื่อนักเรียน ก็มาใส่เครื่องหมายถูกตรงชื่อนักเรียน ใช่ชื่อของเรา แค่นั้นแหละห้องแรกก่อน ทีนี้มห้าห้องที่สอง ปึ๊บเหมือนกัน แบบฟอร์มที่สองก็ต้องมา สร้างโฟลเดอร์ใหม่สร้างไฟล์ใหม่ทั้งหมดนี้ขึ้นมาอีกที เออเอาของห้าทับหนึ่งห้าทับหนึ่งก่อน นี่ขอสอน หนึ่งชั่วโมง ไม่ถึงหรอกจะให้แบบ เสร็จเร็วๆ อะไรอะ YouTube ไม่ได้รับ อย่าบอกว่าเน็ตช้านะ เน็ตช้าไหมน้องหู
อืม มันเชื่อมกันกับเครื่องนี้เหรอคะพี่ ทำไมมันบันทึกอีกทาง